เรียนเชิญ คุณสุชาติวัชชัยนะครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือดำเนินการแข่งขันขึ้นระหว่างรองชนะเลิศ 1 เข้าไปแข่งขันในระดับสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์นมไทยมาร์คทัวร์นาเมนต์ปีที่ 2 โซนภาคตะวัน
มาเป็นประธานพิธีเปิด ในพิธีเปิดการได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดการไปพร้อมกับดื่มผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์ก โดยฟุตบอลเป็นกีฬายอดนิยมของ
พร้อมแล้วนะครับ 2 3 ครับ ครับขอเสียงปรบมือนะครับพิธี 15 ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ถือว่าพิธีเปิดโอเคนะครับ คณะผู้บริหารนะครับเชิญครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับเอาละครับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ นะครับคณะผู้บริหารและผู้ฝึกสอน นะครับนักเรียน ครับเดี๋ยวท่านช้านิดนึงนะครับให้ช่างภาพและเก็บภาพนะครับราชินูที่ U15 มี U12 ด้วยครับมาร่วม โรงเรียน เอาละครับขอนำทุกท่านเข้าสู่สนามโรงเรียนกีฬา จังหวัดขอนแก่น เพื่อรับชมเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยเดน ผู้ตัดสินเปิดเริ่มเกมการแข่งขันใน เรียง มาในเสื้อแดงกางเกงดำ บุกจากซ้ายไปขวา บอลยังอยู่ทาง